สวัสดีครับ ผมช่างธันวานะครับ จาก Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวจะมาให้ดู iPhone 7 Plus นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ ตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ แต่เราจะมาดูแบตเตอรี่ตัวเก่านะ แบตเตอรี่ตัวเก่าเนี่ยค่อนข้างบวม แล้วก็สภาพนะครับ มันจะบูดๆเบี้ยวๆนะ พอแตะไปแล้วมันจะยุบๆนะครับ ยุบๆข้างในมีฟองอากาศนะเป็นเพราะว่าแบตมันเสื่อมสภาพนะครับเซลล์ต่างๆข้างในเนี่ยมันก็เลยเสื่อมนะ มันทำให้ แบตหมดเร็วนะครับ แล้วก็เครื่องกระตุกเวลาที่เราเหลือเปอร์เซ็นต์น้อยๆ ถ้าเข้าไปดูที่สุขภาพแบตเนี่ยก็จะเหลือแบบนิดเดียวนะครับ ต่ำกว่า 60-70 นะครับ มันก็จะเสื่อมแล้ว จะทำให้เครื่องทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ส่วนตัวนี้ก็คือแบตใหม่ที่เราใส่เข้าไป สังเกตว่ามันจะเรียบๆ เห็นไหมครับ เรียบๆ ไม่มีปัญหาเรื่องบวมหรือว่าเบี้ยวนะครับ ตรงนี้ ลองเปรียบเทียบกันดู เนี่ยครับ แบตใหม่กับแบตเก่า และหลังจากนั้นเราก็มาดูตรง สุขภาพแบตกันนะครับ ว่า หลังจากเปลี่ยนก้อนใหม่ไปแล้วเนี่ย ก้อนใหม่มันมีสุขภาพแบตเท่าไหร่นะครับ ลองกดเข้าไปดู ที่สุขภาพแบตนะครับ การตั้งค่า แล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็สุขภาพแบตนะครับ นี่สุขภาพแบตกดเข้าไป สุขภาพแบตที่เป็นใหม่ของทางร้านจะอยู่ที่ 100% นะครับ ทุกก้อนเลยนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเป็นแบตใหม่นะครับ ความจุใหม่ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ มันก็เลยขึ้น 100% ของใครที่ต่ำกว่า 70 ก็ถือว่าเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ 50 นี้ก็เสื่อมแล้ว ให้สังเกตมือถือตัวเอง ถ้าใช้งานได้ไม่ถึง 2 ชั่วโมง แสดงว่าแบตเตอรี่เสื่อมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เลยนะ ตามที่อยู่นี้เลยครับ ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ที่ Facebook ซ่อมมือถือเป็นจอเป็นแบตเป็นตัวชาร์จติดต่อมาได้เลยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ